จนถึงขณะนี้ยังมีกระแสความกังวลนะคะที่ประเมินว่าไทยอาจจะถูกดึงเข้าไปเกี่ยวกับสองประเทศมหาอำนาจใหญ่นะคะก็คือสหรัฐและจีนกับการสร้างอิทธิพลหรือว่าขยายบทบาทในภูมิภาคนี้โดยเฉพาะกับคำร้องเพื่อขอใช้สนามบินอู่ตะเภาของทางการสหรัฐในครั้งนี้ค่ะโดยนักวิชาการไทยประเมินว่าเรื่องนี้ถ้าไทยยังดึงเรื่องการเมืองภายในเข้าไปเกี่ยวก็อาจจะสุ่มเสี่ยงกับประเทศไทยเองติดตามรายงานจากคุณวราวิช ฉิมมณีค่ะ
ไทยจะถูกจีนกดดันหรือไม่ถ้าหากให้สหรัฐใช้สนามบินอู่ตะเภายังไม่มีปฏิกิริยาใดๆที่ชัดเจนจากจีนตรงกันข้ามสหรัฐจะลดระดับความสัมพันธ์กับไทยหรือไม่ถ้าหากโครงการความร่วมมือใช้อู่ตะเภาเป็นศูนย์กลางบรรเทาภัยพิบัติและสำรวจภูมิอากาศของนาซาถูกปฏิเสธก็ยังไม่มีความชัดเจนจากสหรัฐ ในขณะที่กระแสวิพากษ์วิจารณ์ไปไกลเกินกว่าข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นทำให้นักวิเคราะห์มองว่ากรณีสนามบินอู่ตะเภากลายเป็นปัญหาการเมืองภายในประเทศ
ในปัญหาในเชิงยุทธศาสตร์ถ้าเกิดว่าเราจะกังวลมันมากเนี่ยมันก็มีทางแก้ ถ้าโครงการแบบนี้ วันนี้ประเทศไทยเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าผู้ประสานงานระหว่างอาเซียนกับจีน ไทยสามารถใช้ศักยภาพนี้บอกจีนได้หรือแม้แต่เชิญจีนเข้าร่วมหรือแม้แต่ว่าทำเป็นโครงการระดับภูมิภาคร่วมกันก็ได้ถ้ามันจำเป็น เพราะฉะนั้นในทางยุทธศาสตร์เนี่ยผมคิดว่าโลกมันอยู่ในหมวดความร่วมมือมากกว่าจะอยากจะขัดแย้งกันเมื่อเมื่อมันอยู่ในหมวดความร่วมมือแปลว่าเราสามารถแสวงหาความร่วมมือกับประเทศต่างๆได้โดยที่ไม่ต้องระแวงกันว่าไอ้นี่จะทำเพื่อนั่นหรือที่จะทำเพื่อนี่
มันไม่มีเสถียรภาพนะฮะ หวังพึ่งอาจจะหวังพึ่งไม่ได้แล้วงั้นเราเราจะต้องไปหาประเทศอื่นแทนอาจจะต้องเป็นอินโดนีเซียเป็นเวียดนามเป็นสิงคโปร์เป็นมาเลเซียอย่างเงี้ย นะครับ นะเพราะฉะนั้นผมมองว่าเมื่อเกิดแบบปัญหาแบบนี้ขึ้นเนี่ยก็จะยิ่งทำให้อเมริกาเขายิ่งเซ็งเราใหญ่ นะฮะว่า เนี่ยเอาไหนอยู่บอกว่าอยู่อยากจะครับกระชับอยากจะติดอยากจะกระชับความสัมพันธ์อยากจะสนิทกันมากขึ้นไงและในที่สุดเนี่ยก็มีไอ้เนี่ยปัญหาแบบนี้เกิดขึ้น นะฮะก็ทำให้มันก็ไปไม่ได้อีกในที่สุดอาจจะสะดุดอีกรัฐบาลในที่สุดเนี่ยรัฐบาลอาจจะกลัว ในที่สุดอาจจะต้องอาจจะต้องถอย
ข้อเสนอให้สหรัฐใช้อู่ตะเภาเป็นศูนย์กลางความช่วยเหลือได้รับคำยืนยันจากเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำประเทศไทยว่าเริ่มต้นในรัฐบาลชุดที่แล้วแต่ก็ยังไม่มีการกำหนดเงื่อนไขจนถึงรัฐบาลชุดนี้ ขณะที่โครงการความร่วมมือระหว่างนาซากับนักวิจัยไทยก็เกิดขึ้นมาก่อนและที่สำคัญคือการบินสำรวจก้อนเมฆของนาซาเคยเกิดขึ้นบนเกาะฮ่องกงที่ใกล้ชิดกับจีนมากกว่าไทยแต่ก็ไม่มีเหตุความขัดแย้งระหว่างสองมหาอำนาจ แม้จะยังไม่มีสัญญาณเตือนว่าไทยถูกดึงเข้าไปเกี่ยวข้องหรือกำลังถูกบีบให้เลือกข้างแต่นักวิชาการเชื่อว่าต้องประเมินท่าทีของทุกฝ่ายเป็นระยะโดยไม่มีเงื่อนไขของการเมืองภายในประเทศ
ให้เขามา
ไทยจะมา มีความสัมพันธ์อะไรกับสหรัฐเนี่ยแล้วก็จะมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งมิติเรื่องนาซามันซึ่งมันเป็นวิทยาศาสตร์แล้วก็เป็นเรื่องมนุษยธรรมเรื่องภัยพิบัติเนี่ยซึ่งมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่ว่าเอาอเมริกามาตั้งฐานทัพในไทยอะไรเงี้ยถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยมันอีกเรื่องหนึ่งนะอันนี้มันเป็นความร่วมมือที่มันเบาบางมากในในแง่ของความมั่นคงเนี่ยเพราะผมว่าพม่าเขาก็คงไม่ได้ไม่ได้ตื่นตัวไม่ได้ตื่นเต้นอะไรหรอกมันลาวก็คงเหมือนกันนะเขมรก็เหมือนกันเวียดนามเหมือนกันเวียดนามเองนี่แหละที่อยากจะดึงอเมริกาเข้ามาเพราะตอนนี้กำลังมีเรื่องกับจีนในเรื่องทะเล ทะเลจีนใต้
ถ้าเราเคร่งครัดกับโครงการนี้ของสหรัฐ ผมก็คิดว่าเราก็คงต้องเคร่งครัดกับหลายๆโครงการความร่วมมือที่ทำกับจีนตกตัวอย่างเช่นตอนนี้เรามีความสัมพันธ์กับจีนที่ทำเรื่องคล้ายๆกันเนี่ยคือเรื่องภัยพิบัติเนี่ยจีนจะให้ช่วยเราทำเรื่องระบบการจัดการน้ำนะครับตอนนี้ท่านนายกยิ่งลักษณ์ไปปักกิ่งก็พูดเรื่องนี้กัน ถ้าถามว่าเรื่องนั้นเนี่ยสหรัฐควรกังวลไหมถ้าเกิดว่าจีนเนี่ยส่งผู้เชี่ยวชาญมาอยู่เมืองไทยเป็นเดือนๆแล้วก็ ตะเวนตะลุยกันทุกพื้นที่ในประเทศไทยถ้าถามว่าสหรัฐเนี่ยถามว่าพันธมิตรหลัก ของไทยเนี่ยเขาควรจะกังวลไหมถ้าเกิดเราเกรงกลัวขนาดนั้นเราก็ต้องเอาเรื่องนี้เข้าสภาใช่ไหมครับว่าให้ให้สภาพูดกันว่าจะให้ผู้เชี่ยวชาญจีนมาอยู่เป็นเวลาเท่านั้นเท่านี้นี่ยอมไหมอนุมัติไหมจะกระทบความสัมพันธ์กับสหรัฐไหมเพราะนั้นคือถ้าหากจะเคร่งครัดกันก็อยากจะให้เคร่งครัดให้ตลอดในทุกๆเรื่องเสมอหน้ากันแต่ถ้าจะไม่เคร่งครัดหรือว่ามีระดับของความเคร่งครัดอย่างใดอย่างหนึ่งก็ก็ก็ควรจะมีระเบียบพิธีชัดเจนนะครับ
ยุทธศาสตร์ของสหรัฐที่พยายามคานอำนาจของจีนในภูมิภาคอาเซียนเป็นสิ่งที่นักวิเคราะห์ไม่ปฏิเสธและไทยก็อยู่ในฐานะคนกลางที่ต้องรักษาความสัมพันธ์ทั้งสองฝ่าย แม้กรณีสนามบินอู่ตะเภาอาจจะทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่พอใจแต่นักวิเคราะห์ก็เชื่อว่าปัญหาจะไม่บานปลายหากไม่ถูกต่อยอดเป็นประเด็นชาตินิยมวราวิชิมณีไทย พี บี เอส รายงาน